สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะ1อาทิตย์ ผักของเรา เติบโตขึ้นเท่าไหร่แล้วนะคะ ต้นหอมนี่ตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เราก็เอาไปแช่ช่องแข็งไว้ เวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมา ส่วน radish นะคะ จะเริ่มขึ้นมาแล้ว เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ ประมาณ 20 25 เซนนะคะ ส่วนอันนั้นจะเป็นผักสลัด ผักสลัดก็เริ่มโตแล้วนะคะ สีสวยนะคะ นี่เรามาดูกันอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ผักสลัด ตรงนั้นก็เป็นต้น กะเพราโหระพานะคะ จะเป็นต้นกะเพราโหระพา เราจะพาไปดู นี่ย้ายเก้าอี้ไปไว้ตรงมุมนู้นเพื่อจะ นั่ง พักผ่อนนะคะ มุมนู้น แล้วก็ อันนี้จะเป็นทำเกี่ยวกับเกาะไฟ ตอนกลางคืนนะคะ นั่งตรงนู้นแล้วเราก็ ดูน้ำวันนี้จะดูที่ว่า temperature เท่าไหร่นะคะ กี่องศา ก็เอามือจุ่มไปก็ยังเย็นอยู่นะ ก็ยังเย็นอยู่ เดี๋ยวดูที่ว่าน้องเป็ดเขา วัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่คะ ประมาณ 72 20 องศานะคะ ความเย็นมันก็จะอยู่ใน 70 ความร้อนจะอยู่ในระดับ 20 องศาเซลเซียสนะคะ F ก็คือฟาเรนไฮต์คือความเย็นของมัน 72 ก็ยังไม่เท่าไหร่ อยากได้ 30 นะคะ เดี๋ยวเราจะช้อนเอาพวกตัวแมลง ออก นี่เป็นเครื่องทำความร้อน ในการ วัดในระดับของ แสงอาทิตย์นะคะ เป็นเครื่องปั๊มน้ำทำความสะอาดน้ำ เดี๋ยวเรามาช้อนตัวแมลง นี่เราจะใส่เกี่ยวกับการน้ำยาฆ่า เชื้อน้ำนะคะ มันก็ร้อนอยู่นะคะ ข้างนอกผืนผิวข้างนอกแต่ว่ายังไม่อยากลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปฉีดวัคซีนก็เลย วันนี้ยังไม่อยากลง น้ำนะคะ ต้องให้ อุณหภูมิร้อนสักนิดนึง นี่เราช้อนตัวแมลงนะคะ เพราะว่าที่ปิดมัน ขาดกำลังสั่งอยู่ยังไม่มาส่ง เปิดไว้อย่างนี้มันก็ร้อน แต่ถ้าปิดมันจะร้อนไวหน่อยนึงเพราะว่า มันไม่ระเหยขึ้น กระต่ายนะ ของมาส่ง เราก็จะทำข้างในนะคะ ทำข้างในให้เสร็จ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ บ้านน้อยในเดนมาร์ก ค่ะ คลิปนี้ก็ สั้นๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ